นายอำเภอเขตฮาวีเคาน์ตี้ระบุว่าเหตุกราดยิงเกิดขึ้นในโรงงานผลิตเครื่องตัดหญ้าของบริษัท Excel Industry ในแคนซัส ซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นเป็นพนักงานของบริษัท ใช้ปืนไรเฟิลและปืนพกยิงเข้าไปใส่ประชาชนที่สัญจรอยู่บนถนน ขณะขับรถมาที่โรงงาน จากนั้นก็ยิงใส่ผู้หญิงที่อยู่บริเวณลานจอดรถของโรงงาน ก่อนจะวิ่งเข้าไปในโรงงานและกราดยิง ใส่พนักงานที่อยู่ด้านใน
Person being loaded into
ซึ่งมีประมาณ
Sedgwick County EMS with
150 คน
looks like a gunshot wound right now. No, like I said, I'm not exactly sure of the severity of
เหตุกราดยิงครั้งนี้ ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย 3 คนและบาดเจ็บอีก
but
14 คนนะครับ แต่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้นอีก เนื่องจากมีผู้บาดเจ็บสาหัสหลายคน ขณะที่ผู้ก่อเหตุนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมในที่เกิด
Hey,
เหตุ
we're actually going to have the press meet right in this area. There will be a small.
เบื้องต้นในอำเภอเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายนะครับ ขณะที่พนักงานของบริษัทหลายคน ระบุว่าผู้ก่อเหตุมีปัญหาด้านอารมณ์ และมีสภาพจิตใจไม่ปกติ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าผู้ก่อเหตุคือนายเซดริก ฟอร์ดทำงานในตำแหน่งช่างสี ซึ่งใน Facebook ของนายฟอร์ดก็มีการโพสต์ภาพของตัวเอง ขณะถือปืนไรเฟิลรวมถึงมีคลิปวิดีโอที่เขายิงปืนไรเฟิลในทุ่งข้าวสาลีด้วย นอกจากนี้ผู้ก่อเหตุนั้นเคยมีประวัติอาชญากรรมในหลายคดีนะครับ อย่างเช่นคดีครอบครองอาวุธผิดกฎหมาย เหตุกราดยิงมักจะเกิดขึ้นในสหรัฐนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ประเมินว่าแต่ละปีจะมีชาวอเมริกันเสียชีวิตจากเหตุความรุนแรงจากการใช้ปืนประมาณ 30,000 คนครับ